เอาอีกแล้วนะครับ ดร.แรช มาคัส rashford ยิงประตูเกมสำคัญส่งผลงานตัวเองดีดไปที่ ยี่สิบสอง ประตู แต่น่าเสียดายนะครับที่เกมนี้ไม่ใช่ชัยชนะ เพราะบาร์ซ่ายังดึงสติกลับมาตีเสมอได้ในที่สุด ก่อนเริ่มเกมนะครับ rashford ตกเป็นเป้าจากคำชมเชยแสนหวานไม่ขาดปากจากทั้งบอสของตัวเองและบอสใหญ่แห่งคัมป์นูอย่าง xavi เอร์นันเดสหลังจากจบจากบอลโลกเขาคือโคตรดาวยิงอันตรายบนภาคพื้นยุโรป แน่นอนว่า xavi คงซาบซึ้งกินใจกับประตูของแรดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงแต่เกมนี้มันไม่ได้ง่ายแบบนั้น แต่ไม่มีอะไรยากสำหรับความรักที่มอบให้พวกเรานะครับ ทุกท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้นะครับ ยูไนเต็ดบุกคัมป์นูโดยขาดกำลังสำคัญในแนวรับอย่างเดอะบูชเชอร์ ลิซันโด มาติเนส ที่ไม่ได้มาจัดหนักใส่แข้งบาซ่าในเกมนี้ นาทีนี้จึงตกเป็นของลุคชอที่ยืนเซนเตอร์แบ็กทางด้านซ้าย และเฟรดที่คว้า man of the match มาหมาดๆในเกมกับลีดส์ยูไนเต็ดก็ได้ออกสตาร์ทกับคาเซมิโร่ที่ได้พักมาเต็มๆ เพราะโดนแบนในพรีเมียร์ลีกมาต่อเนื่อง คงคันเท้าสุดๆในเกมกับคู่อริที่ต่อสู้กันมานานหลายปีฝั่งบาซ่ายังขาดแข้งหน้าเดิมอย่างกัปตันเซคิโอบุสเกตและมหาเทพจอมแอสซิสต์อย่างอุสมันเดเบเล่ที่มีอาการบาดเจ็บโฉมหน้านักเตะเปลี่ยนไปเล็กน้อยจากเกมลีกกับบียาร์เรอัลออกสตาร์ทแบ็กโฟร์โดยมีมาร์กอสอลอนโซยืนเป็นเซนเตอร์แทนที่อันเดรสคริสเตนเซนเปลี่ยนแบ็กซ้ายจากเบลเด้เป็นคอร์ดี้อัลบาเริ่มเกมไม่ทันไรปีศาจแดงมาแรงเหลือเกินนะครับบอลบุกทางขวาจากกัปตันบรูโน่ครอสเน้นๆไปที่จุดนัดพบในเขตโทษอันนี้จาเหมือนเฟร็ดนั่งมอไซค์มาช้านะครับบอลฉลับขาหลุดออกไปอย่างน่าเสียดายบอกเลยว่าแฟนแมนยูนั้นโดดเฮเกอร์ไปแล้วจากที่ท่านได้ฟังมันดูเหมือนว่าปีศาจแดงกำลังคว้าโมเมนตัมต่อจากนั้นเอาไว้ได้ใช่ไหมครับพอบาร์ซ่าเริ่มตอบโต้คืนบ้างนะครับซึ่งกินเวลาไปเกือบเกือบ สิบถึงสิบห้า นาทีเริ่มจากอลอนโซได้วางเท้าปั่นฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษบอลหลุดคานออกไปไม่ไกลเลยจากนั้นในเกมรับแมนยูนั้นก็เริ่มระส่ำนะครับคอร์ดี้อัลบาตะลุยมาทางซ้ายก่อนสบตาและรู้ใจกับ lewandowski พาบอลหนีลุคชอหัวได้ขวาเต็มข้อก่อนที่ดาบิดเดเคอาจะทุบทิ้งออกมาได้ผ่านมาครึ่งทางนะครับตลอดช่วงเวลาเหล่านั้นเกมเริ่มหยุดบ่อยจากการเพสเร็วของทั้งสองทีมจนผีแดงก็กลับสู่เกมรุกอีกครั้งเริ่มจากวานบิซาก้าพาบอลควบผ่านกาบีเข้าเขตโทษก่อนจะเลือกจ่ายย้อนให้ซานโชวิ่งมาแปที่ขวาติดบล็อกเดยองออกไปอย่างน่าเสียดายถึงคิวบาร์ซ่าที่ร้อนรนกันทั้งเกมรับนะครับโดยเฉพาะชูสคุนเด้ที่วันนี้รับบทบาทเป็นเซนเตอร์แบ็กและออกบอลได้แย่หลายครั้งอย่างเช่นจังหวะที่จ่ายไปติดซานโชที่พอฉกมาได้ก็ชิ่งกับ rashford ก่อนดรแรชจะหลุดเข้าไปยิงด้วยขวาติดเซฟสเตเกนไปอย่างน่าเสียดายจบครึ่งแรกโดยที่แสงสปอตไลท์ถูกส่องไปที่แค่สองที่ในสนามนะครับนั่นคือหน้าปากประตูของบาร์ซ่าและหน้าปากประตูของแมนยูไนเต็ดพอทั้งสเตเกนและเดเคอาก็โชว์ฟอร์มสมราคาเซฟช่วยทีมเสมอกันศูนย์ต่อศูนย์และในที่สุดประตูแรกของเกมก็มาถึงนะครับบาร์ซ่าได้เตะมุมจากทางขวาราฟินยาปั่นโค้งไปที่เสาไกลมาร์กอสอลอนโซสลัดการประกบจากมาลาเซียกระโดดเทคโขกบอลกระเด้งพื้นเข้าไปท่ามกลางเหตุการณ์ที่เฟสนั้นบ่นมาลาเซียที่ประกบไม่สุดจนทำให้ทีมเสียประตูเจ้าบุญทุ่มได้ประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์แต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับหลังตัดเข้าไฮไลท์กำลังชื่นชมกับประตูของอลอนโซยังไม่ทันเสร็จเลยแมนยูไนเต็ดก็มาได้ประตูตีเสมอเมื่ออัลบาที่พยายามจะโยนบอลไปให้กาบีข้างหน้าถูกตัดได้โดยราฟาเอลวารานที่พักอกให้กับคาเซมิโร่จากนั้นจ่ายต่อไปที่เฟร็ดและแทงทะลุช่องให้มาคัส rashford หลุดเข้าไปยิงเบียดเสาแรกเข้าไปอย่างสวยงามโอ้โหคมจริงๆนะครับทำให้ตอนนี้ดรแรดนั้นยิงไป ยี่สิบสอง ประตูจาก สามสิบห้า เกมทุกรายการแถมยังดึงโมเมนตัมทีมนั้นกลับสู่เกมได้อีกครั้ง ทว่า สี่ นาทีต่อมาแฟนปีศาจแดงก็เฮกันทั่วโลกนะครับเมื่อลุคชอเล่นเตะมุมสั้นกับมาคัส rashford ที่พาบอลกระชากหนีราฟินญาเปิดได้เสียไปหน้าประตูบอลไปโดนบรูโน่เด้งไปโดนแขนชูสคุนเด้เข้าประตูไปแมนยูเต็ดพลิกแซงนำ barcelona สองต่อหนึ่งโดยใช้เวลาเพียงแค่เจ็ดนาทีเท่านั้นเองเข้าสู่ช่วงหนึ่งชั่วโมงนะครับแข้งแมนยูไนเต็ดเริ่มหัวร้อนเมื่อผู้ตัดสินมาริซิโอมาเรียนีจากอิตาลีปฏิเสธที่จะเช็คจังหวะที่มาคัส rashford โดนชูสคุนเด้ชนจากด้านหลังล้มในพื้นที่ที่ก้ำกึ่งตรงเส้นเขตโทษโดยที่จังหวะนี้นั้นจอห์นเฟรดผู้สื่อข่าวจากสกายสปอร์ตถึงกับบอกว่าจังหวะนี้แข้งฝรั่งเศสควรจะโดนไล่ออกเสียด้วยซ้ำต่อเนื่องจากจังหวะเมื่อครู่นะครับเมื่อ barcelona พาบอลกลับมาเล่นต่อกาบีที่พยายามจะเลี้ยงบอลเข้าเขตโทษถูกเฟสทำฟาวล์ซึ่งเปามาเรนี่ก็เป่าอย่างมั่นใจทำเอา erik ten hag หัวร้อนสุดๆที่จังหวะก่อนหน้านี้น่าจะฟาวล์ชัดเจนกว่าก็ไม่ได้แต่ดันมาเสียเพราะการปะทะที่ดูน้ำหนักน้อยเกินจะฟาวล์ซะอย่างนั้นแถมบอสปีศาจแดงยังมาโดนเหลืองไปอีกจากนั้นเกมก็หยุดค่อนข้างบ่อยเหมือนช่วงครึ่งแรกนะครับโดยฝั่งบาร์ซ่าโดนใบเหลืองไปสองคนจากราฟินญาและกาบีที่ไปบ่นเยอะจากจังหวะฟาวล์เฟรดทำให้เจ้าหนูดาวรุ่งรายนี้จะไม่ได้ลงเล่นในเกมที่สองณโอลด์แทฟฟอร์ดเพราะสะสมใบเหลืองครบลิมิตเข้าสู่ช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายนะครับยูไนเต็ดพยายามครองบอลเพื่อขึ้นเกมอยู่เรื่อยๆแต่ดันมาพลาดจนได้นะครับจากการแกะ press ในแดนตัวเองเมื่อกาเซมิโร่จ่ายบอลน้ำหนักขาดทำให้คุนเดพุ่งเข้ามาเก็บบอลก่อนจะจ่ายให้ราฟินญาครอสเข้าเขตโทษไปที่ lewandowski ก่อนที่บอลนั้นจะเด้งเข้าประตูไปโดยในทีแรกนั้นถ้าดูเผินๆเหมือนจะเป็นเลวันดี้ที่จะเป็นคนชาร์จเข้าประตูนะครับแต่เมื่อมาเช็คดูดีๆบอลครอสของราฟินญาไม่โดนใครเลยทำให้เครดิตกลายเป็นของเขาและช่วยให้บาร์ซ่าตีเสมอได้สำเร็จเป็นสองต่อสองเกมสวนกันไปกันมานะครับจนเข้าสู่นาทีที่ แปดสิบหก ก็เกิดเหตุดราม่าขึ้นนะครับเมื่อแข้งบาร์ซ่าโหม่งบอลไปโดนแขนเฟสซึ่งดูเหมือนว่าจะอยู่ห่างจากลำตัวเล็กน้อยแต่ผู้ตัดสินมาเรียนี่ก็ไม่ได้เช็คอะไรต่อปล่อยให้แข้งบาร์ซ่าได้แต่หัวร้อนกันไปจากนั้นก็ทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้นะครับจบเกมเล็กแรกรอบเพย์ออฟ europa league ไปด้วยสกอร์สองต่อสองต่อหน้าแฟนบอลราว เก้าหมื่น คนที่คัมป์นูโดยที่สถิติหลังเกมนะครับบาร์ซ่าครองบอล หกสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แมนยูไนเต็ด สามสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสยิงเท่ากัน สิบแปด ครั้งบาร์ซ่ายิงแม่นกว่าที่ แปด ครั้งส่วนทีมเยือนยิงตรงกรอบเพิ่มเป็น สอง ครั้งซึ่งหนึ่งในนั้นคือประตูของมาคัส rashford นั่นเองโดยหลังเกมนะครับ xavi เอร์นันเดสก็ให้สัมภาษณ์ถึงแมนยูไนเต็ดว่าแมนยูไนเต็ดเป็นทีมที่ทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาและมีสภาพร่างกายที่แข็งแกร่งมากๆพวกเขากดดันเราได้ดีเป็นทีมที่ดวลเรื่องกายภาพชนะเราได้บ่อยจริงๆมันยากที่เราจะจ่ายบอลได้ตามเกมพวกเขานั้นเต็มไปด้วยแข้งคุณภาพแต่นั่นแหละครับทั้งสองทีมตอนนี้มีโอกาสเท่ากันซึ่งมันจะถูกตัดสินที่โอลด์แทรฟฟอร์ดข้ามไปฝั่งของ erik ten hag กันบ้างนะครับซึ่งบอกเลยว่ามาพร้อมประเด็นที่ร้อนจนไฟลุกเลยทีเดียวแหละครับผู้ตัดสินมีอิทธิพลต่อเกมนี้มากผมคิดว่าแรชชี่ควรต้องได้ฟาวล์คุณตัดสินกันตามสบายเลยว่าอยู่ในหรือกรอบเขตโทษเพราะผมคิดว่าจังหวะนี้มันควรจะเป็นใบแดงผมถามเขาว่าทำไมมันถึงไม่ฟาวล์เขาบอกว่ามันอยู่ในกรอบเขตโทษและเขาไม่เห็นว่ามันจะฟาวล์บางทีนะผมว่าพวกเขาอาจจะได้รับแรงกดดันอะไรบางอย่างแต่นั่นไม่ใช่ข้ออ้างของการทำหน้าที่ในระดับสูงของยุโรปได้เลยการจบแบบนี้ก็ถือว่าเข้าทางแมนยูไนเต็ดไม่น้อยนะครับถึงแม้จะไม่มีกฎประตูทีมเยือนก็ตามเพราะฝั่งบาร์ซ่านั้นอาจจะต้องเสียแข้งคนสำคัญในเกมหน้านั่นคือกาบีที่จะโดนแบนและเปดรีที่ต้องลุ้นหนักว่าอาการบาดเจ็บของเขานั้นจะหายทันหรือไม่ส่วนแมนยูไนเต็ดนั้นถ้าไม่มีใครไปเจ็บเพิ่มในเกมลีกพวกเขาจะได้มาเซลซาบิเซอร์และลิซันโดมาติเนสผลแบนกลับสู่ทีมในเลกที่สองทีนี้แหละครับก็มาลุ้นกันต่อว่าใครจะได้เข้ารอบต่อไปจะแมนยูไนเต็ดหรือ barcelona หากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะทุกวันคือฟุตบอล ฟุตบอลแม็กซ์